สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับทุกท่านกำลังอยู่กับช่อง เรืองกิจบอลเต็งนะครับกับผมเรืองกิจจิตปีดาสำหรับในวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับ YouTube ที่เรามาเจอกันสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่ติดตามผมทางช่องทางอื่นอยู่แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแน่นอนนะครับเพราะว่าในวันนี้นะครับบทวิเคราะห์บอลของเรายังคงมีแน่นอนถึงแม้ว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมจะไม่ได้จัดนะแต่วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรามาพบกันนะครับกับทางด้านช่องเรืองกิจบอลเต็งนะครับก็เรียกได้ว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมีการวิเคราะห์บอลมาเรื่อยๆสำหรับในวันนี้นะครับที่น่าสนใจเนี่ยผมจะจัดในส่วนของเกาโซเซเรียอานะครับให้เพื่อนๆเลยนะทั้งสองคู่แล้วก็ลาลิก้าสเปนนะครับอีกหนึ่งคู่ โดยในคู่แรกนะครับผมขอเริ่มกันกับทางด้านฝั่งของลาลิก้าสเปนก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเกมที่สามของทั้งสองทีมแล้วระหว่างบียาร์เรอัลพบกับเซลตาปิโก้นะครับ ซึ่งจากในรายชื่อผู้เล่นนะครับทางด้านฝั่งของบียาร์เรอัลเนี่ยวันนี้ทางด้านฝั่งของจอห์นฟอยนะครับ ไอ เปดราซ่านะครับกับอิริกไบยี่นะครับก็ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับเขาคาดการณ์ว่าในเกมนี้เนี่ยทั้งสามรายยังไม่ได้ลงสนามในขณะที่เซลตาปิโก้นะครับที่ขาดแน่นอนเลยก็คือในส่วนของ มิเกวซ่านะครับก็ถือได้ว่าขาดตัวหลักไปเหมือนกัน โดยรายชื่อผู้เล่นนะครับวันนี้ทั้งสองทีมเนี่ยถ้าดูจากรายชื่อผู้เล่นนะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บของผู้เล่นรบกวนนะครับแต่ก็ยังคงความน่ากลัวเอาไว้อยู่ทางด้านฝั่งของบียาร์เรอัลนะครับยังมีทางด้านของเจอราร์ดโมเรโนนะครับกับดาจุนมาเป็นตัวทีเด็ดในเรื่องของเกมลุกนะครับในขณะที่แดนกลางนะครับปาเรโคกับ คอเมซาน่านะครับพร้อมลงสนามตามปกติแล้วก็แผงหลังนะครับยังมีทางด้านของกัมวาร่านะครับแล้วก็อาบิโอนะครับยืนเป็นตัวหลัก เซลตาปิโก้เองนะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าในแนวรุกนะครับก็ค่อนข้างน่ากลัวโดยเฉพาะทางด้านของอัลปาสนะครับถึงแม้ว่าในเรื่องของอายุอานามเนี่ยจะค่อนข้างมากแล้วแต่ผลงานในช่วงหลังของเขาจัดได้ว่าค่อนข้างอันตรายนะครับก็ยังมีทีเด็ดในเรื่องของการจบสกอร์นะครับแล้วก็การลากเลื้อยค่อนข้างน่ากลัว มิดฟิลด์แดนกลางนะครับเบลตันกับทางด้านของสเวตเบิร์กนะครับก็ลงรับใช้ทีมได้ตามปกติในขณะที่แผงหลังในวันนี้นะครับก็จะมาในแผงเซนเตอร์สามตัวนะครับมาควินโยนะครับเจลสันแล้วก็ในส่วนของสตาร์เฟปนะครับ ถ้าดูจากในเรื่องผลงานการเจอกันมาระหว่างบียาร์เรอัลกับเซลตาปิโก้ก็เรียกได้ว่าฝ่ายเจ้าบ้านอย่างบียาร์เรอัลเนี่ยดูคมอยู่พอสมควร เพราะจากสิบเกมหลังสุดที่ทั้งคู่พบกันบียาร์เรอัลสามารถคว้าชัยได้มากถึงห้าเกม แล้วก็ในส่วนของเซลตาปิโก้เอาชนะได้เพียงแค่สามเกมเท่านั้น จบด้วยการเสมอกันไปสองเกม ในขณะที่ผลงานนะครับจาก แปด เกมหลังสุดนะครับนับตั้งแต่ช่วงกระชับมิตรจนกระทั่งเปิดฤดูกาล ก็เรียกได้ว่าช่วงกระชับมิตร หก เกมนะครับทางด้านฝั่งของบียาร์เรอัลเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยสวยงามมากนักนะ เพราะเอาง่ายๆเลยคือ แปด เกมชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สาม นะครับก็เป็นการชนะในช่วงกระชับมิตรเพียงแค่เกมเดียว เสมอไป สอง เกมนะครับแพ้ไปอีก สาม เกมด้วยกันก็เรียกได้ว่าแพ้อยู่ค่อนข้างเยอะแต่เปิดฤดูกาลมานะครับพวกเขาสามารถยันเสมอแอตเลติโกมาดริดไปได้ สอง ประตูต่อ สอง แล้วก็ชนะเซบีย่าได้ สองหนึ่ง แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเซบีย่าผลงานของพวกเขาเนี่ยตั้งแต่ฤดูกาลก่อนนะครับก็จัดได้ว่า drop ลงมาค่อนข้างมาก เรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับเซลตาบิโก้เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงที่ว่าผลงานกำลังดีเลยนะครับเก้าเกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับก็นับตั้งแต่ช่วงกระชับมิตรมาเช่นเดียวกัน คว้าชัยชนะได้ หก เกม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ ในช่วงกระชับมิตรของพวกเขาเนี่ย เจ็ด เกม คว้าชัยชนะไปได้มากถึง สี่ เกม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เปิดฤดูกาลมา สอง เกม สามารถคว้าชัยชนะมารวดนะครับพลิกมาแซงเอาชนะอาราเบสไปได้ สองหนึ่ง แล้วก็เอาชนะบาเลนเซีย สาม ประตูต่อหนึ่ง ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ผลงานกำลังดีนะครับความมั่นใจมาเต็มที่ยิงประตูคู่แข่งได้ค่อนข้างเยอะนะครับสองนัดห้าลูกเสียเพียงแค่สองประตูเท่านั้น ก็ถ้ามองในเรื่องขวัญกำลังใจแล้วนะครับเกมนี้ก็เรียกได้ว่าเซลตาปิโก้เนี่ยขวัญกำลังใจมาเต็มที่อยู่แล้ว สำหรับในเกมวันนี้นะครับถ้าดูจากในเรื่องของราคาต่อรองนะครับเป็นฝ่ายเจ้าบ้านอย่างบียาร์เรอัลเนี่ยที่เปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถ้ามองในเรื่องของชื่อชั้นนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าในช่วงหลังเนี่ยบียาร์เรอัลจัดได้ว่าผลงานโดยภาพรวมกับชื่อชั้นเนี่ยเหนือกว่าเซลตาปิโก้อยู่เล็กน้อยนะครับแต่ถ้ามองณผลงานณตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเมื่อเทียบกันแล้วนะครับเซลตาปิโก้ยังจัดได้ว่าดูเป็นต่ออยู่ค่อนข้างเยอะเกมนี้ขอเลือกฝากฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างเซลตาปิโก้นะครับเกมนี้ไม่น่าแพ้ คู่ถัดไปนะครับทางด้านฝั่งของเวโรนาพบกับยูเวนตุส ในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ยูเวนตุสมีปัญหาอยู่ค่อนข้างเยอะนะป็อกบาติดโทษแบนนะครับตูรามกับทางด้านของวิลนะครับติดปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็เรียกได้ว่ามิลิกก็เจ็บนะครับแอสซิกเจ็บนะครับในขณะที่เวโรนาขาดทางด้านของเซอร์ด้ากับ ครูสเท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่าถ้ามองในเรื่องตัวผู้เล่นแล้วเวโรนาค่อนข้างครบเครื่องมากกว่า แต่ถ้าเกิดพูดถึงจริงๆนะในเรื่องของตัวผู้เล่นที่ลงสนามนะครับผมมองว่าไม่ได้แตกต่างมากมายขนาดนั้น เวโรนานะครับอาจจะเรียกได้ว่าตัวหลักๆอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เทงสเต็ดนะครับ ไอ้ริเวอร์เมนโตทางด้านของฮารุอิสนะครับไอ้ราโซวิก ดูด้านะครับ ไอ้คอมโปราก็เรียกได้ว่าตัวหลักๆเนี่ยไม่มีปัญหานะแต่ว่ายูเวนตุสถึงแม้จะผู้เล่นบาดเจ็บเยอะก็ตามแต่ทว่าตัวผู้เล่นนะครับที่ลงสนามในวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ายังคงน่ากลัวอยู่นะครับดานิโล แคมเบโซนะครับเบอร์มานะครับดักลาสลุยนะครับทางด้านของโลคัสเตลลี่นะครับเยลดิสราโฮวิชนะครับทางด้านของ เอมบากูล่านะครับพร้อมลงรับใช้ทีมเช่นเดียวกันก็เรียกได้ว่ายังค่อนข้างน่ากลัวถ้าดูจากในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่น ในขณะที่ผลงานนะครับการเจอกันที่ผ่านมานะครับต้องขออภัยนะครับผมวางสลับกันไปหน่อยนะ ทางด้านฝั่งของ ยูเวนตุสนะครับกับเวโรนา จากสถิติการพบกันมาเนี่ยยูเวนตุสสถิติค่อนข้างข่มเวโรนาอยู่ค่อนข้างมาก ก็เป็นการชนะไปห้าเกมนะครับในขณะที่เจ้าบ้านอย่างเวโรนาเอาชนะยูเวนตุสได้เพียงแค่สองเกมเท่านั้น จบด้วยการเสมอกันไปสามเกม ในขณะที่ผลงานการเล่นที่ผ่านมานะครับถ้าเราดูนะจากในเกมเปิดสนามนะครับก็เรียกได้ว่าเวโรนาทำผลงานได้ค่อนข้างน่ากลัวเพราะว่าเอาชนะนาโปลีไปได้มากถึงสามประตูต่อศูนย์เป็นการข่มแบบค่อนข้างยับ ก็เรียกได้ว่าในเกมแรกนะครับทำผลงานค่อนข้างน่าประทับใจ บวกกับว่าผลงานโดยภาพรวมของพวกเขานะครับถ้าดูจากในช่วงตั้งแต่กระชับมิตรที่ผ่านมาเนี่ยนะสี่เกมในรายการกระชับมิตรนะครับก็ยังไม่พลาดท่าเสียทีแพ้กับใครชนะสามเกมนะครับเสมอหนึ่งแต่ก็ไปพลาดท่าเสียทีแพ้หนึ่งนัดนะครับในรายการโคปาอิตาเลียครับแพ้ให้กับเซเซน่านะครับสองประตูต่อหนึ่งแต่ภาพรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในขณะที่ฝ่ายทีมเยือนอย่างยูเวนตุสนะครับก็ถ้าดูจากในช่วงกระชับมิตรที่ผ่านมานะครับสี่เกมหลังสุดเรียกได้ว่าผลงานค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะชนะได้เพียงเกมเดียวเสมอหนึ่งแพ้สองเกมนะครับก็เรียกได้ว่าเกมที่ชนะก็เป็นเกมนัดเปิดสนามที่พบกับโคโม ก็เรียกได้ว่าเจอโคโมเนี่ยมันไม่ใช่งานหนักหนาอยู่แล้วแต่ผลงานก็ถือได้ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับในเกมวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่ายูเวนตุสเนี่ยก็คงจะไม่ผ่อนเกมนะครับบวกกับว่าเจอคู่แข่งที่พูดถึงในเรื่องของระดับฝีมือแล้วก็ชื่อชั้นเนี่ยแตกต่างกันค่อนข้างเยอะมีหนำซ้ำนะครับราคาเองเนี่ยก็เปิดมาไม่แรงอยู่ที่เพียงแค่ ศูนย์จุดห้า เท่านั้นสำหรับเกมนี้ดูทรงแล้วเจองานไม่ยากนะครับขอเลือกฝากฝั่งทีมเยือนอย่างยูเวนตุสนะครับน่าจะเป็นฝ่ายที่บุกมาคว้าชัยไปได้ถึงแม้ว่าเจ้าบ้านจะฟอร์มดีก็ตาม คู่สุดท้ายนะครับกายาลี่เจอโคโม่นะครับถ้ามองในเรื่องตัวผู้เล่นนะครับก็เรียกได้ว่าไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากนักนะครับสำหรับในเกมวันนี้ก็เรียกได้ว่าตัวหลักๆเนี่ยอยู่กันเกือบครบทั้งสองทีมกายาลี่ก็มีทางด้านของพิโคลี่นะครับกับลูโมนะครับยืนในแดนหน้านะครับมารินนะครับปราตี้นะครับเดนิโอล่านะครับลงสนามตามปกติในขณะที่โคโม่นะครับตัวผู้เล่นอันนี้ผมต้องยอมรับเลยว่า ฟอร์มโคโมไม่เคยดูจริงๆนะครับวันนี้ต้องขออภัยนะ อ่าเราไปดูในเรื่องของผลงานกันดีกว่านะครับในเรื่องตัวผู้เล่นที่ผมให้ดูโคโมเอาไว้เลยนะครับในเรื่องผลงานการเล่น อ่าสำหรับผลงานที่ผ่านมานะครับในการเจอกันมาของทั้งสองทีมเนี่ยต้องบอกเลยว่า ก็ เป็นทีมที่ ต้องใช้คำว่าเพิ่งเลื่อนชั้นมาทั้งคู่นะครับ จากสถิติการเจอกันมาเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่ากายาลี่นะครับจัดได้ว่าเหนือกว่าอยู่พอสมควรชนะสี่เสมอสามนะครับแล้วก็เป็นส่วนของโคโมที่เอาชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งเกม ในขณะที่ผลงานนะครับกายาลี่นะ จากสิบเกมหลังสุดนะครับ ดูทางด้านของกายาลี่กันก่อนนะครับ สิบเกมหลังก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วที่กายาลี่เป็นทีมน้องใหม่ เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา ก็เรียกได้ว่าโดนกดอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ยังสามารถเอาตัวรอดมาได้โดยอยู่ในโซนกลางตาราง ก็ถือได้ว่าไม่แย่มากนะครับ ก็จากสิบเกมเนี่ยชนะสามเสมอสามแพ้สี่ถ้าดูเฉพาะในช่วงของ เกมกระชับมิตรที่ผ่านมานะ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับจัดได้ว่าไม่แย่ก็ในเกมเปิดสนามก็สามารถยันเสมอกับโรม่าไว้ได้นะครับ ก็เกมที่ชนะเป็นเกมชนะทางด้านของคาราเลซ่านะครับอันนี้ค่อนข้างต่างชั้นอยู่แล้วแล้วก็ในเกมกระชับมิตรชนะทางด้านของ คาตันซาโลนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับกายาลี่ ในขณะที่ทางด้านของโคโม มาดูฟอร์มโคโมกันหน่อยนะครับจากสิบเกมหลังชนะสามเสมอห้าแพ้สองนะครับก็ถือได้ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เช่นเดียวกัน ยิ่งในช่วงของเกมกระชับมิตรนะครับจนกระทั่งถึงเกมเปิดสนามในเกมแรก ชนะสอง เสมอสองแพ้สองนะครับก็เรียกได้ว่าดูค่อนข้างยากนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะแต่ก็ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยในการเจอยูเวนตุส ก็เรียกได้ว่าทำผลงานไม่ค่อยเข้าตานักนะครับเกมรับพลาดค่อนข้างง่าย เกมรุกก็ไม่มีอะไรโดดเด่น ก็เรียกได้ว่าส่วนใหญ่ก็ ถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือตามสไตล์บอลของอิตาลีลีกรองนะครับที่จะเน้นการสาดบอลไปด้านหน้าซะมากกว่าจังหวะการต่อบอลนะครับหรือการพาบอลไปเองเนี่ยไม่ค่อยมีให้เราเห็นมากนักนะครับก็เรียกได้ว่าในเกมนี้นะครับถ้ามองในเรื่องของฟอร์มทั้งสองทีมแล้วเนี่ยผมมองว่าผลงานการเล่นไม่แตกต่างกันมากนักแต่ข้อได้เปรียบมีหนึ่งอย่างก็คือกายาลี่เนี่ยมีประสบการณ์ในลีกสูงสุดมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนนะครับแล้วทำการปรับตัวได้ค่อนข้างดีแล้วเกมนี้เนี่ยมาเจอกับโคโม่นะครับที่อยู่ในช่วงกำลังปรับตัวเนี่ยเรียกได้ว่าเกมนี้กายาลี่ยังดูเป็นต่ออยู่ค่อนข้างเยอะบวกกับว่าราคานะครับก็เป็นกายาลี่เปิดมาเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับถ้าหากคู่นี้เนี่ยใครสนใจนะครับก็บอกเลยว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างกายาลี่เนี่ยน่าสนใจมากกว่านะครับแต่ถามว่าคู่นี้แนะนำไหมในมุมมองส่วนตัวนะครับ ก็บอกเลยว่าไม่ค่อยแนะนำให้จับสักเท่าไหร่นะครับวันนี้เอาจริงๆที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีในส่วนของบียาร์เรอัลพบกับเซลตาปิโก้นะครับก็ขอเลือกมองฝั่งทีมเยือนอย่างเซลตาปิโก้แล้วก็ในคู่ของเวโรนาพบยูเวนตุสนะครับก็แนะนำว่าไปยูเวนตุสจะดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับหากใครถูกใจนะครับก็ฝากด้วยละกันฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับกับทางด้านช่องของ เรืองกิจบอลเต็งนะครับกับผมเรืองกิจจิตปีดาสำหรับในวันนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับไปเพียงเท่านี้หากใครที่สนใจในเรื่องของแนวทางก็ทักมาได้นะ แอท อาร์ อาร์ ห้าห้า นะครับอยากให้ดูคู่ไหนเพิ่มเติมทักมาพูดคุยกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ